จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับก็จะมาขอพูดถึงข่าวที่มีความต่อเนื่องกันนะฮะตั้งแต่ที่เป็นกระแสเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนะครับเป็นข่าวที่ว่าเริ่มต้นนะครับผมจากการที่ขวัญอุสามณีเนี่ยเทกองละครของพี่ชอตนะครับด้วยความที่ตัวเองเนี่ยมีสัญญากับทางช่อง PPTV อยู่นะครับก็เลยมาเล่นไม่ได้แล้วก็มีข่าวออกมาว่านางเอกที่จะมาเล่นเรื่องสายรุ้งนะครับของพี่ชอตเนี่ยกับช่อง GMM 25นะครับเป็นนางเอกที่ใกล้จะหมดสัญญากับทางช่อง7สีนะครับแล้วก็เป็นลูกครึ่งโดยพิธีกรของทางช่องวันเนี่ยที่พูดใบ้ออกมานะครับอ่านปากโดยที่เขาเนี่ยออกเสียงเนี่ยเขาชื่อว่าคุณบอยเขาได้บอกว่าเป็นนางเอกที่ใกล้จะหมดสัญญากับทางช่อง7นะครับช่องมากสีเขาบอกว่าช่องมากสีใครหลายๆคนเนี่ยก็เดาไปว่าเป็นแซมมี่คาเวลเพราะว่าอ่านปากยังไงก็เป็นแซมมี่คาเวลนะครับแต่พอดูไทม์ไลน์ของแซมมี่คาเวลจริงๆแล้วนะครับเขามีละครที่กำลังถ่ายทำถึง2เรื่องซึ่งใช้เวลาถ่ายทำเนี่ยน่าจะเป็นปีๆถ้าจะมาเล่นเรื่องนั้นจริงนะครับผมก็คงต้องรอถึงปีหน้าและละครเรื่องสายรุ้งเนี่ยใกล้ที่กำลังจะถ่ายทำคือเขาเปิดกล้องไปแล้วแต่ขวัญเนี่ยมาเล่นให้ไม่ได้ซึ่งถ้าเป็นแซมมี่เนี่ยต้องรอนานพอสมควรนะครับมีคนตั้งกระทู้พันทิปนะครับผมและคนที่พูดถึงมากที่สุดว่าจะมาเล่นเรื่องนี้นะครับที่ใกล้จะหมดสัญญาเนี่ยมีคนพูดว่าเป็นแซมมี่บ้างละเป็นเซฟานี่บ้างละเป็นแคสซอนยาบ้างละนะครับแต่พอดูสัญญาแล้วหลายๆคนนะครับผมก็เหมือนว่าสัญญาหลายๆคนเนี่ยจะมีพึ่งต่อกันไปนะครับและตัวของแซมมี่เนี่ยก็มีละครถึง2เรื่องด้วยกันผมทำคลิปล่าสุดไปนะครับผมพูดถึงกรณี3คนนี้เนี่ยยังมีสัญญากันอยู่นะฮะแต่ว่ามีคอมเมนต์ที่ผมเนี่ยสะดุดตามากๆเลยเพราะมีคนพูดถึงคนคนนี้นะครับซึ่งไม่ใช่3คนที่ผมพูดถึงไปนั่นก็คือตัวของโบเมลดานั่นเองผมไม่รู้ว่าได้แหล่งข่าวมาจากที่ไหนนะครับเขาเนี่ยพูดว่าทั้ง3คนนี้เนี่ยไม่ใช่เลยแต่ว่าคนที่เขาเนี่ยจะหมดสัญญาแล้วก็ไปเล่นให้กับทางช่องนั้นน่ะก็คือโบเมลดานะครับซึ่งมีถึง3คอมเมนต์ด้วยกันและผมก็ถามเขาไปว่าแหล่งข่าวมาจากไหนขอแหล่งข่าวหน่อยนะครับคือผมก็อยากมาทำข่าวผมอยากรู้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่มีใครตอบผมว่าแหล่งข่าวมาจากไหนนะซึ่งไม่รู้ว่ารู้ได้ไงนะครับอ่านคอมเมนต์ทุกคนฟังแล้วกันมีคอมเมนต์เนี่ยมาบอกว่าพรุ่งนี้มีการแถลงข่าวไม่ใช่นางเอกลูกครึ่งแต่เป็นนางเอกสายรุ้งที่ไม่รับละครแต่เล่นหนังภาพยนตร์โบเมลดา อันนี้คือที่เขาบอกว่าจะมีการแถลงข่าวซึ่งผมก็ยังไม่เห็นแถลงข่าวเลยนะปัจจุบันนะครับพูดถึงโบเมลดาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ได้รับละครด้วยที่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ที่ตัวเองเนี่ยกำลังรับนะครับและได้ข่าวไว้ว่ามีถึง3เรื่องด้วยกันอันนี้3เรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่ามีภาพยนตร์แน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์เลยเพราะว่าต้องไปเข้าถึงบทต้องไปทำการเตรียมตัวนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมเขาได้บอกว่าไม่ใช่3คนนี้แน่นอน 100% แต่เป็นโบเมลดาอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแหล่งข่าวจากไหนเหมือนกันนะครับอีกคนนึงมาอีกแล้วโบเมลดาจ้าสัญญาหมดในช่วงพักงานนี้แหละ ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์หลายคนนะครับผมโต้แย้งกันไปบอกว่าช่วงนี้เนี่ยโบเนี่ยกำลังพักงานไปถ่ายภาพยนตร์อยู่บางคนก็บอกว่าสัญญาโบเนี่ยกำลังจะหมดช่วงกลางปีนี้บางคนบอกว่ามีคนส่งบทมาให้โบอ่านอยู่แต่ว่ายังไม่ได้รับด้วยความที่กำลังติดภาพยนตร์อยู่จริงแท้แน่นอนแค่ไหนนะครับผมต้องรอลุ้นกันถ้าช่วงกลางปีนี้จริงก็คงจะช่วงพฤษภามิถุนาเราก็คงจะได้รู้กันแล้วแหละนะครับเพราะว่าถ้ามีผลงานกับทางช่องอื่นจริงผมว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวมีภาพหลุดออกมาให้เราเนี่ยได้เห็นอย่างแน่นอนนะจะใช่คนนี้อย่างที่ผู้คนคิดหรือเปล่าจะไม่ใช่นางเอกลูกครึ่งแล้วหรือเปล่านะครับรอลุ้นนะครับไหนๆก็พูดถึงโบเมลดาแล้วนะครับผมก็ขอพูดถึงผลงานที่เขาเนี่ยเคยเล่นให้กับทางช่อง7สีกันบ้างดีกว่านะครับโบเมลดามีละครให้กับทางช่อง7สีเนี่ยเรื่องแรกในปีพ.ศ. 2557 รวมแล้วเนี่ยเธอมีละครให้กับทางช่อง7สีนะครับผมถึง9เรื่องด้วยกันนะครับผมเป็นละครหลังข่าวทั้งนั้นเลยนะฮะในปีพ.ศ. 2557 นะครับผมเธอเนี่ยมาเล่นเป็นนางเอกประกบคู่กับไม้ภัทรเดชนะครับในเรื่องใยกัลยานะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เธอเนี่ยถือว่าแจ้งเกิดเธอก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆแล้วมาเล่นคู่กับหนุ่มไม้นะครับก็เป็นกระแสจิ้นมากๆในปีต่อมาในปีพ.ศ. 2558 กระโดดมาเล่นเป็นละครบู๊กันเลยทีเดียวนะครับผมจากแบบบทหยิมๆมาเป็นละครมาเล่นแบบบู๊บู๊ต่อยแบบว่าบู๊กระหน่ำมาประกบคู่กับมิกทองระยะในเรื่องคาดเชือกนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นนางเอกหลักเป็นคู่รองนะครับประกบคู่กับมิกทองระยะในเรื่องคาดเชือกนะครับในปีพ.ศ. 2559 นะครับผมกลับมาเป็นนางเอกเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คู่เดิมนะครับผมมาประกบคู่กับไม้ภัทรเดชนะครับผมในเรื่องโนราเรื่องนี้ก็เป็นนางเอกที่แบบว่าโดนทำร้ายโดนชีวิตค่อนข้างรันทดนะครับในละครเรื่องโนรานะครับหนุ่มไม้กับโบช่วงนั้นนี่ก็มีข่าวว่ากิ๊กกักกันอยู่นะฮะแล้วก็หลังๆเนี่ยก็มีข่าวว่า เหมือนว่าจะห่างๆกันไปนะเรื่องของทัวร์พูดทำไมพูดถึงเรื่องละครนะครับ 2560 นะครับผมปีถัดมานะฮะได้กลับมาเป็นนางเอกละครบู๊อีกครั้งหนึ่งในเรื่องหงส์เหนือมังกรเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะท้าทายของโบเมลดาเพราะว่าในบทของเรื่องมังกรเรื่องหงส์เหนือมังกรเนี่ยบทของหลิวนะครับผมเป็นบทของเจ้าของผู้หญิงที่ต้องขึ้นมาเป็นเจ้าแม่นะครับผมแห่งแก๊งมาเฟียก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้โบเมลดาเนี่ยได้พัฒนาฝีมือในการแสดงของเธอไปอีกขั้นหนึ่งในปีพ.ศ. 2561 นะครับผมปีนี้มีถึง2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือเรื่องคุณชายไก่โต้งนะครับมาประกบคู่กับโดนัทนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสกาวเดือนนะครับมาได้ประกบคู่กับพี่นิววงศกรนะครับและในปีพ.ศ.
2562 นะครับปีที่ผ่านมาละครของโบเมลดาเนี่ยถูกปล่อยออกมาถึง3เรื่องด้วยกันไม่รู้ว่าจะปล่อยเยอะอะไรขนาดนี้เลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเอ้ยรีบปล่อยละครของโบเนี่ยเพราะว่าเขาใกล้จะหมดสัญญาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นล็อตละครที่ต้องต่อกันนะครับในต้นปีเลยนะครับผมเรื่องแรกก็คือเรื่องพัชรมนตานะครับได้ประกบคู่กับพระเอกยืนหนึ่งของช่องนั่นก็คือพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับเป็นเรื่องหนึ่งที่เรตติ้งค่อนข้างสูงนะครับและในช่วงกลางปีนะครับผมได้ประกบคู่กับหนุ่มมิกทองระย้าอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องมนตการบันดาลรักนะครับและส่งท้ายปลายปีกับเรื่องอินทรีแดงประกบคู่กับอ๋อมอรรคพันธ์นะครับเป็นละครบู๊อีกแล้วนะฮะต้องบอกว่าโบเมลดาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับละครบู๊เยอะพอสมควรนะครับอย่างพัชรมนตาเนี่ยก็มีบู๊เยอะเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกนะครับผมที่มีละครอยู่ตลอดทุกๆปีนะครับถึงแรกๆเนี่ยจะมีละครปีละเรื่องปีละเรื่องปีละเรื่องนะครับผมหลังๆเนี่ยก็มี2เรื่องและสุดท้ายเนี่ยในปีที่ผ่านมาก็3เรื่องกันไปเลยและไม่รู้ว่าในปีนี้เนี่ยเราจะได้ดูละครของโบอีกหรือเปล่าและจะเป็นเรื่องอะไรจะได้คู่กับใครนะครับซึ่งโบเนี่ยก็คู่กับพระเอกต้นๆเนี่ยของช่องเนี่ยมาหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับรอลุ้นนะวันนี้ก็ถือว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวที่มีคนพูดถึงกันนะฮะยังไม่มีข้อมูลที่จริงแท้แน่นอนแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโบเมลดากำลังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์อยู่นะฮะในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมาแบบเอ้ยต่อแล้วก็มีละครต่อกันหลายๆเรื่องเลยก็ได้แบบแซมมี่เนี่ยมีข่าวว่าจะหมดสัญญาสุดท้ายเนี่ยมีละครถึง2เรื่องด้วยกันนะครับอย่างนาวก็เหมือนกันตอนแรกว่าจะหมดสัญญาไปเป็นอิสระกับแฟนหนุ่มหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายก็มีละครอ่ะก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็ต้องรอลุ้นเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ